เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเลย title ไม่จำเป็น title ไม่จำเป็นคลิปนี้ title ไม่จำเป็นออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย นะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ สำหรับคลิปนะฮะคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นเกมฮะผมแค่ จะมาบอกเฉยๆฮะว่าคือที่ผ่านมานั้นนะฮะที่ผมไม่ค่อยได้ออก Clip เนื่องจากว่าติดธุระนะฮะเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการฝึกงานตอนนี้ผมอยู่มหาวิทยาลัยปีสี่นะฮะซึ่งมันเป็นหลักสูตรของมหาวิทยาลัยคือจะต้องไปฝึกงาน นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไปฝึกงานอยู่เหมือนกันตอนนี้ใช่ ฝึกงานจนถึงเมื่อไหร่ล่ะฮะฝึกงานจนถึงประมาณเสร็จก่อนควรจะเสร็จก่อนปีใหม่อะฮะตามตามกำหนดการเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ ใช้ชีวิตเหมือนบุคคลทำงานมากฮะตอนนี้ก็คือแบบ ยังไงอะ เออ เดี๋ยวเขาเห็นเราหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเขาเห็นเรา หลบก่อนหลบเขาก่อนนะฮะใช้ชีวิตเหมือนคนตำทำตำงาน <laughs> ใช้ชีวิตเหมือนคนทำงาน ทำไมเหนือซะละใช้ชีวิตเหมือนคนทำงานฮะก็คือตื่นเช้านะฮะโอเคแล้วก็ไปทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ฝึกงาน เอ่อเวลาเลิกงานก็หกโมงทุ่มนึงอะไรประมาณนี้บวกกับอยู่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะรถจะติดมากเพราะฉะนั้นกว่าจะกลับถึงบ้านก็สามทุ่มนะฮะโดยประมาณนะฮะ พอกลับมาบ้านสามทุ่มเดินทางนานนี่เหนื่อยล้ากลับมาบ้านนอน คลิปเคิร์ฟอะไรก็เลยไม่ได้แตะเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มบริหารเวลาใหม่ได้แล้วนะฮะก็คือ ก็ก็มีวิธีกลับบ้านที่เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะแบบรู้เทคนิคการกลับบ้านที่ดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะแบบ รู้กำหนดการเวลาแบบรถไฟฟ้ามันจะเดินยังไงอะไรประมาณไม่ถึงมันจะแล่นกี่โมงประมาณนี้มันจะมีรถเสริมยังไงคือตอนนี้ผมวิจัยมาหมดแล้วซึ่งตอนนี้ก็บรรลุแล้วฮะตอนนี้ก็คือ เวลาเริ่มเข้าที่แล้วนะฮะสามารถแบ่งเวลาได้แล้วระหว่างเวลาทำงานและก็เวลาอัด Clip นะฮะ ก็ที่ผ่านมานะฮะถ้าใครที่รอ Clip อยู่ก็ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะก็เดี๋ยวกลับมา เอ่อออก Clip ได้ เกือบจะตามปกตินะฮะคือใน ยู เอส ซี ใช่ Clip อาจจะไม่ได้ออกเพิ่มเติมแล้วนะฮะเพราะว่าวันศุกร์ผมก็กลับเย็นละวันเสาร์อาทิตย์ก็ก็มีธุระวันอาทิตย์ก็ขอนอนพักหน่อยเถอะนะฮะวันจันทร์ก็ไปทำงานต่อทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากวันที่สิบแปดธันวาคมนะฮะส่วน Clip ออกบ้างไม่ออกบ้างช่วงนี้ก็ก็เข้าใจอารมณ์คนทำงานหน่อยละกันนะครับโอเคครับจบ Clip เพียงเท่านี้ละฮะไม่มีอะไรมากฮะแค่จะบอกว่าคิดถึงนะบ๊ายบาย